เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็มาอยู่กับผมครับใน Happy Anime นะครับ วันนี้ก็จะมา สอนนะครับ ทำให้หน้าจอ ดูมีสดใสขึ้นนะครับผมน่าใช้ยิ่งขึ้นนะ โดยการเติมเอ่อพวกนี้นะครับผมเนี่ย โคตรน่ารักอ่ะ <laughs> นะครับนี่วันที่ นาฬิกา เนาะ อันนี้ก็วันที่อีกครั้งนะ <laughs> ทำไมมันเยอะจังวะ นะครับ ตอนแรกนะครับผม มาไม่ชุดเลย แล้วก็ตอนแรกปิดไปครับ Lemmator นะครับผม แล้วก็ตอนแรกครับผม Lemmator Desktop Version สอง นะครับผม เข้าไปครับ นะครับมันก็จะได้หน้านี้นะครับผม เป็นอันนี้เป็นโปรแกรมเอ่อ ตกแต่งหน้าจอครับ เป็นทิมนะเหมือนกับโทรศัพท์นั่นแหละครับ แต่แบบนี้มันจะสวยกว่าโทรศัพท์นะ แล้วเข้ามาหน้านี้แล้วก็ กดอันแรกนะครับ ดาวน์โหลดครับ แต่ผมไม่กดนะ เนาะ เรากดดีกว่า เดี๋ยวท่านผู้ชมไม่เข้าใจเนาะ อืมมาแล้วครับ ก็รอมันก่อนนะ ดาวน์โหลดอยู่ ใครอยากเอ่อ ให้สอนทำทีมแบบ นี้นะครับผมนี่ที่มีรูปแบบนี้ครับ นะครับแบบนี้ครับ นะครับ ก็ คอมเมนต์ด้านล่างคลิปด้วยนะครับผม ถ้ามีเยอะเกินเอ่อ สิบสองคอมเมนต์ ผมจะทำคลิปให้นะครับโอ้ไม่ดีกว่า แค่มีคอมเมนต์นี่ผมก็ทำให้แล้วครับผม เนาะ นะครับ กด เมื่อกี้กด Install นะครับ แล้วก็โอเคครับ แล้วก็มาหน้านี้นะครับผม ให้ติ๊กอันแรกนะครับ แล้วก็กด next นะครับ นะครับ อันนี้กด install ไปเลยครับ รอมัน install แป๊บหนึ่งครับ นะ ก็จะได้หน้าเอ่อมีรูป สีดำๆเป็นตัวหนังสือสีดำๆนะครับ ให้คลิกไปที่ตัวหนังสือสีดำๆอ๋ออย่าเพิ่งหาทีมก่อนครับหาทีมก่อน เนาะทีมผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างครับผม description นะครับเดี๋ยวแปะไว้ครับ ถ้ามันใช้ได้เดี๋ยวเราดู เนาะ อืม skip อืม มีหลากหลายให้เลือกมากครับ เอ่อ ตัวจะจริงเนาะ จะง่ายกว่า เอาหน้านี้ง่ายกว่าอีก นะครับตอนแรกที่ให้พิมพ์คำว่า Remaster Anime นะครับหรือจะเอา Anime Script มันนี่แบบแต่งเอาเองนะครับผม หาภาพสวยๆแล้วเอามาแต่งนะครับ นี่ฮะ อืม อันนี้เขามีเอ่อสอนพวกลงสคงสคริปต์ด้วยนะครับผม อืมอ้าวเวนแล้วกู มันยากฮะ เว็บนี้ไม่เอาดีกว่าฮะ เอาอันเดิมดีกว่าเนาะ เว็บเดิมดีกว่า มันจะง่ายกว่าครับ พิมพ์ไปเรื่อยๆก็อันแรกครับผม Icon Script Remaster Follow by เอออะไรวะ ยาวซะเหลือเกิน นะครับก็จะขึ้นหน้านี้ครับผม นี่ก็มีหมดครับ Python เดฟต่ออะไรครับ สอนออนไลน์เออ อะไรวะอ๋อ จะรอทำไมเออ เดี๋ยวไร นิกูอ๋อ ธรรมดาอันนี้เป็น แบบ โหลดปุ๊บนี่ก็จะได้หน้าตาแบบเขาเลยนะครับผมแบบนี้นะครับ มันก็จะได้รูปแบบนี้นะครับแบบนี้ เพราะมันเป็นตัวเต็มนะครับเขาเอาตัวเต็มมาให้นะครับนี่ครับแบบนี้ ก็จะได้แบบนี้ทั้งหมดเลย นะ ก็จะได้แบบนี้ครับ ผมไม่เอา เพราะว่าเดี๋ยวเครื่องมันแหลกนะ <laughs> ตอนนี้มันก็ยัง ถ้าเอาภาพแบบ ไม่เคลื่อนไหวก็ไม่ค่อยแหลกเท่าไหร่นะไม่แหลกเลยอ่ะ เนี่ย ถ้าพวกภาพเคลื่อนไหวครับจะแหลกมากครับเครื่องผม เนี่ยก็จะมีให้เลือกหลากหลายนะครับผม อืม นะ โอ้โคตรน่ารักอ่ะ ตาลก็โหลดไม่ได้นะครับผม เออเดี๋ยวผมจะเอา ลิงก์ลิงก์หนึ่งให้นะครับผม มันเป็นลิงก์อีกอันหนึ่งจะดูยากนิดหน่อยครับมันเป็นตัวหนังสือให้เราเขียนเอานะ เราอ่านเอา <laughs> ใครเก่งอังกฤษก็อ่าน อ่านชื่อนะครับ อืม ไอ้เอาอะไรกันเนี่ย ทำไมมันน่ารักกันหมดเลยอ่ะ เอ้ย โอเคเอาเหรอ ขออภัยด้วยนะ อืม จ้ะไอ้ยะ start อืม อืมเสร็จแล้ว อืม คิดจะคิดหมดเลยเนี่ย อ่ะหมดละอ๋อ อืมมีการกระตุกเห็นไหมนี่กระตุกแล้ว รูปไหนดีวะ ลองรูปนี้ก่อนนะครับผม ลองเป็นไปหรือเปล่าวะเนี่ย อ่ะรูปนี้ดีกว่าครับผม นะ งับก็คลิกดาวน์โหลดครับ โอ้ อ๋อไม่ใช่ เออบางอันก็คลิกดาวน์โหลดตรงนี้ไม่ได้ครับให้คลิกที่นี่ครับ Reaction ดี ไฟล์จะเยอะจังวะ อะไรวะ อืม อืม คลิกไปฮะ นี่ขึ้นแล้วครับ นะก็ต้องรอแป๊บหนึ่งครับ อ๋อ sorry เออ มันมันนำกันหมดละ เอาเอาเอาเข้าไปเออเออ เฮ้ย อะไรเนี่ย อืม ลองก่อนครับ สวยว่ะ อืม โอเค เสร็จแล้ว คลิกนะแล้วก็แตกไฟล์นะฮะ ลองโหลดลองแตกไฟล์ก่อนนะครับผม เสียงเบาก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม เนาะ มันเบาจริงอ่ะ <laughs> อ้าว อ้าว ถ้ามันเป็นอย่างนี้ก็มันไม่ได้นะครับผม delete แม่งเลย เอารูปนี้ดีกว่านะ นี่แบบสดๆไม่มีการตัดต่ออะไรทั้งสิ้นนะครับผม เออ เพิ่งถ่ายคลิปในคอมครั้งแรกนะครับ อาจจะพูดไม่ดีเท่าไหร่ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม เนาะมันมาหน้านี้แล้วก็กดดาวน์โหลดนะ รอแป๊บนึง เนาะ อ่ะ อะไรเนี่ย เฮ้ยใครคลิกวะ เฮ้ยเรายังไม่คลิกเลยนะเว้ย ใช่ครับ อืม เดี๋ยวไว้ กลางจอเลย ไม่ธรรมดา มีตั้งเยอะแล้วจะให้โหลดตัวไหนวะเนี่ย เดี๋ยวแยกกันไปนะ รอก่อนนะผม อืม อ้าวมาแล้ว ดาวน์โหลดเรียบร้อยครับรอมันแป๊บนึงเนาะ อืม แตกไฟล์ไปครับ อุ้ย <laughs> คลิกผิด <laughs> ดี เอ็กซ์ โฟ นะเราก็จะได้ไฟล์มาครับ คลิก copy ครับ ไปที่เอ่อ อะไรนี่แหละนะครับ เข้าไปนี้ฮะ แล้วก็เข้าที่ Remaster ครับ Remaster เออ ถูกแล้วเออ ก็ไปก็ skip ครับ นะฮะมันก็คลิก paste วางนะครับ หมับเรียบร้อยครับ ครับวิธีเอาลงก็ มันมีเอ่อรูปสีดำๆแถวนี้ใช่ไหม แล้วก็คลิกที่รูปสีดำๆแต่นี่ผมเอาออกแล้วนะครับ พอคลิกเข้าไปครับ ก็จะมีคำว่า Remaster ก็ skip ครับ ถ้ามันไม่ขึ้นนี้อย่าเพิ่งตกใจครับ ก็ refresh ก่อนครับ refresh script เนาะ refresh เนาะ ก็เข้าที่นี่เหมือนเดิมครับ script เออไหนวะ อืม นะครับ ตอนแรกมันจะขึ้นเป็นอะไรสีดำๆแบบนี้ครับ แล้วคลิกเข้าไปแล้วก็นี่ครับ ตัวนี้ สคริปต์เนาะ ไอ้เหี้ยมันอยู่ไหนวะ อืม เออ Google อ่ะ อ๋อ นี่เหรอ Google อยู่ไหนวะ อืม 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 คือผมชอบมีปัญหาก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม เนาะ ดูดิ ปัญหาเยอะชิบหาย ไปฮะ รีเฟรชใหม่ครับ อืม สคริปต์ คงไม่เจอเนาะ งั้นผมเอา เออ ตัวที่ผมโหลดไว้ดีกว่าเนาะ จะได้ไวขึ้นเนาะ นะครับ ผมจะเอาของ เอส เอ โอ นะครับ เอส เอ โอ มาเนี่ยฮะ ได้มาแล้ว อ่า มีเสียงด้วยอ่ะ อ๋อ โคตรแหลมอ่ะโคตรแหลม เลยโคตรแหลมอ่ะว้า ธรรมดาไม่ธรรมดาว่ะ เออ เออ อืม หาต่อหาต่อ ว้าเอาไปดิ เฮ้ย เอาว่ะ ถ้าอยากเอาพวกนี้ออกครับก็สคริปต์เหมือนเดิมครับ ตรงนี้ของผมคือเอ่อนาฬิกาครับผมจะเอาออกก็คลิกเห็นไหมหายแล้ว ย้ายก่อนย้ายก่อน ของเยอะของเยอะ ว้าเช่อะ เอาดิ เฮ้ยอ่าเอาว่ะ เอส เอ โอ เอาว่ะ อ่า ธรรมดา อ่าเป็นสีแล้ว เป็นรูปอื่นเป็นรูปอื่น อืมธรรมดาสุดท้ายอ่ะ ง้อ นาฬิกา เวลาบอกเวลา รู้สึกมันจะลกแล้วเนี่ย เรียบร้อยฮะ อาจจะไม่สวยเท่าไหร่ สวยเท่าไหร่ก็ต้องขอแผ่นด้วยนะครับผมน่าอ่า ไม่ธรรมดา เออ การที่ได้ อ๋อ ธรรมดา อันนี้จะเป็นตัวบอก เออ เป็นเอ่อบอก อันนี้บอก ของ แบตเตอรี่อ่าใครที่ใช้โน้ตบุ๊กนะครับผมเนี่ยมันก็จะบอกครับ เนาะ อ่า เรียบร้อย อืม ซี พี ยู โอ ซี ไอ โอ Script ซี พี ยู อ๋อ ยังไงอ่ะอ๋อ อ๋อเอาดิ โอ้โหลกชิบหาย <laughs> อ้าว สำหรับนี้ก็ต้อง ขอตัว ลาไปก่อนนะครับ เอออย่าลืมกดติดตาม Channel Happy Anime ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ เจอกันในคลิปหน้าครับ ถ้ามีโอกาส บ๊ายบายครับ